สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของสุดปัง ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้นวัดเขาช่องลม ให้โชครางวัลที่หนึ่งสามงวดติด ท่านผู้ฟังครับ สุดปังท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้นวัดเขาช่องลม ให้โชครางวัลที่หนึ่งสามงวดติด คนแห่กันมาทุกภาคเพื่อมาไหว้กันไม่ขาดสายเพื่อขอโชคลาภหวังถูกรางวัลใหญ่ เวลาแปดนาฬิกา ที่ริมอุโบสถวัดเขาช่องลม ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นวันเสาร์ปลายเดือน ได้มีประชาชนทยอยเดินทางกันมาที่วัดเขาช่องลมอย่างต่อเนื่อง เพื่อมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น องค์ใหญ่สูง เก้าจุดเก้า เมตรที่ตั้งตระหง่าอยู่ที่เขาช่องลม พร้อมนำเครื่องเส้นสังเวยดอกกุหลาบแดงน้ำแดง ผ้าแดงประทัดมาบูชา จุดธูปเสี่ยงทายในกระถางที่ตั้งไว้หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูกัน เพื่อหาเลขเด็ดจากธูปเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งได้มีประชาชน ที่เคยได้รับโชคลาภ พากันออกโรงทานแจกขนม น้ำดื่มกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูท่านทองล้น โดยฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ได้มีผู้ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง จำนวนห้าใบ ได้เงินสามสิบล้านบาท โดยที่ค้าขายอยู่ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง โดยได้มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้นแล้วนำเลขธูปเสี่ยงทายไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่องวดที่ผ่านมา ก็ได้มีสาวโรงงาน แห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชา ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ รับเงินรางวัลหกล้านบาท ซึ่งก็ได้มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูท่านทองล้น แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทาย นำเลขธูปไปซื้อเลขท้ายฉลากกินแบ่งรัฐบาล ทำให้ถูกรางวัลที่ผ่านมา ก็มีชาวเมียนมาถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสามใบ รับเงินรางวัลสิบแปดล้าน และเพื่อนๆทางฝั่งเมียนมาถูกรางวัลใหญ่กันอีกหลายราย ซึ่งทางคณะตัวแทนผู้โชคดีจากประเทศเมียนมา ได้เดินทางมาถวายข้าวสารจำนวนหนึ่งตัน มอบเงินทำบุญให้กับทางวัดเขาช่องลมจำนวนหนึ่ง โดยบอกว่าได้นำเลขจากธูปเสี่ยงทาย ไปซื้อฉลากกินแบ่งจากแผงในบริเวณวัดเขาช่องลม ทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำให้ข่าวแพร่สะพัดและการติดตามของเพจวัดเขาช่องลม ว่าคนที่เดินทางมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูท่านทองล้น เพื่อขอโชคลาภกันแล้วถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งกันสามงวดติด ยิ่งทำให้คนทั่วทุกภาคของประเทศไทย ต่างพากันเดินทาง มากันในวันหยุดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่างเดินทางมาขอโชคลาภกัน ซึ่งนอกจากจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วรางวัลอื่นรวมเลขท้ายสามตัว และก็สองตัว ยังมีคนถูกกันแต่ไม่ค่อยเปิดเผย แต่ก็เดินทางมาแก้บนด้วยการจุดประทัดถวายกันทุกวัน ซึ่งบางวันลานจอดรถของวัดทั้งสองลานจอดซึ่งจอดได้มากกว่าสี่ร้อยคัน ไม่พอจอด รถจอดที่ริมกำแพงวัดด้านถนนหน้าวัดยาวสองกิโลเมตรทีเดียว แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่ศรัทธา ที่เดินทางมาที่วัดเขาช่องลมเพื่อมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูกัน ซึ่งทางวัดเปิดให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งสามารถติดต่อสอบถามเส้นทางหรือรายละเอียดอื่นๆได้หรือติดตามทางเพจของวัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชาเพจท่านผู้ฟังครับ สามสิบล้านพลิกชีวิตเชื่อยักษ์เขาช่องลมสยบราหู ขอเสริมเฮงหนุนดวงวัดแทบแตก รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณทรงพระราหูวัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ครับเมื่อมีผู้คนแห่ไปขอโชคลาภ วันหลายหมื่นคน กระแสเกิดจากนักเสี่ยงโชครายหนึ่งมากราบไหว้แล้วได้รับโชคสามสิบล้านบาทคลิปดังกล่าว ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์ มีคนมาถูกใจมากกว่า ห้าแสน คอมเมนต์กว่า สองพัน คน พระครูปลัดสัมพันธ์พิพัฒน์ กิตติทโรเจ้าอาวาสวัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่า ถึงการสร้างท้าวเวสสุวรรณทรงพระราหู ได้รับขนานนามว่ายักษ์เขาช่องลม เดิมเมื่อห้าปีก่อนวัดแห่งนี้มีพระจำวัดเพียงสองรูป เมื่อได้เข้ามารักษาการเจ้าอาวาส จึงมีแนวคิดบูรณะปฏิสังขรณ์แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เนื่องจากวัดตั้งอยู่ไกลชุมชน เมื่อขึ้นไปบนพระธาตุบริเวณยอดเขาของวัดเขาช่องลม พบรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณตั้งล้อมรอบเจดีย์ทั้งสี่ทิศ จึงเกิดแนวคิดก่อสร้างรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากก่อนหน้านี้มีคนมาปฏิบัติธรรมที่วัด ยามค่ำคืนมักพบเห็นชายที่มีใบหน้าคล้ายยักษ์ นุ่งขาวห่มขาวเดินตรวจตาอยู่รอบวัด ด้วยเหตุนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน ได้ได้กราบเรียนขออนุญาต หลวงปู่ฮก พระตินทโร วัดราชเรืองสุขหรือวัด บาบัมบิด อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี พระเกจิชื่อดังได้นำรูปแบบการสร้างท้าวเวสสุวรรณ ประทับยืนบนราหูมาจัดสร้างขนาดความสูงเก้าเมตร มีน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร เป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาและก็เป็นเทพผู้ที่คุ้มครองโลกมนุษย์ ส่วนพระราหูตามโหราศาสตร์ไทยเชื่อว่าทำให้ดวงตก เมื่อท้าวเวสสุวรรณทรงพระราหูจึงช่วยปัดเป่าสิ่งร้ายออกไปจากผู้ที่มากราบไหว้ และเป็นการหนุนดวง โดยเฉพาะคนที่มีเคราะห์หรือคนที่เกิดปีชง ให้เปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีตามตำราของหลวงปู่ฮก ประชาชนที่มาวัดอย่างเนืองแน่นส่วนหนึ่งมีความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณ ที่มีชื่อว่าท้าวทองล้น โดยส่วนใหญ่มาอธิษฐานขอพรด้านการเงิน เงินทองหายป่วยไข้ แต่ที่เป็นกระแสเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีคนมากราบไหว้แล้วเสี่ยงดวงถูกรางวัลที่หนึ่ง จำนวน สามสิบ ล้านบาท เมื่อมีการเผยแพร่เรื่องนี้ผ่านสังคมออนไลน์ ทำให้คนทั่วสารทิศเข้ามาทำบุญที่วัดวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนในช่วงวันหยุด ทำให้การจราจรบริเวณทางเข้าวัดติดยาว สามสิบ กิโลเมตร จึงอยากให้พุทธศาสนิกชนที่มาขอพรท้าวเวสสุวรรณ ได้ใช้สติในการพิจารณาถึงกรรมที่เกิดจากการกระทำและหลักการทำความดีตามศีลธรรม โดยต้องมีศีลห้าขยันทำมาหากิน มีหลักการปกครองชีวิตที่ดี แล้วความดีเหล่านั้นจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จทั้งในส่วนของการกระทำและสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดผลสำเร็จแก่บุคคลนั้น ท่านผู้ฟังครับสำหรับวันนี้ขอให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทองล้น ให้โชคให้ลาภ กับผู้ที่ได้มาชมหรือมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านให้ความสำเร็จ ให้โชคให้ลาภ สามสิบล้านกันทั่วหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ